สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Laddaจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีทำดาบพิฆาตอสูรนะคะ อันดับแรกนะคะ ดาใช้ ลูกโป่งสีดำนะคะ 260 1ลูกนะคะ แล้วก็สีเงิน หรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีนะคะ ครึ่งลูก <laughs> เพราะเราใช้นิดเดียวเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบเศษๆอะไรเงี้ยก็ใช้เศษๆก็ได้นะคะ แล้วก็เราใช้ ลูกโป่งที่ชำรุดแล้วนะคะ ก็คือ สีแดง2อันนะคะ ผูกติดกัน อันนี้ก็เป็นแบบของเก่านะคะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเนาะ เราต้องเป่าลูกโป่งสีดำก่อนนะคะ โอ้เอาให้สุดจะได้ยาวๆเนาะ โอเค ไปอีก ไปอีก โอเคนะคะ หลังจากนั้นเนาะ เราก็จะปล่อยลมออกนิดหน่อย ขันน็อตนะคะ ทำให้มันนิ่มสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็บิด ขนาดนี้นะคะ จากนั้น เราก็ทำการ บิดนะคะ โอเค ให้มันได้ในลักษณะนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เราพักไว้ก่อน เราพักไว้ก่อนนะ สีเงินค่ะ โอเค เราเป่าสีเงินนะคะ ให้ได้ เท่านี้นะคะ จากนั้น มัดน็อต สีเงินเราใช้เท่านี้นะคะ จากนั้นเรามัดน็อต เหมือนเดิมค่ะ บิด อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอามา โอเค พอเราได้สองสีนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเอามาล็อก เพื่อความปลอดภัยนะคะ ล็อกหลายๆรอบหน่อย จากนั้นนะคะ เราก็ทำการ ปล่อยลมออก ไม่เอาแล้ว เราก็ใช้อันที่เหลือนะคะ มารัดเข้ากัน เข้ามา จากนั้นนะคะ เราก็ทำการ ตัดเศษลูกโป่งออกนะคะ เราทำแค่เป็นการตกแต่งนะคะ โอเค เราใช้ลูกโป่งสอดเข้าไปข้างในนะคะ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ทำการมัดนะคะ นี่หนึ่ง อันนี้นะต้องก็ค่อนข้างที่จะแบบ ละเอียดนิดนึง <laughs> อย่างนี้นะคะ โอเคแค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้ว แล้วเราก็ทำการมัดนะคะ ขออนุญาตมัด แค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้ว โอเค ยาวมาก <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ดาบพิฆาตอสูร แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ